ขารถมาละซื้อบักเงาะมาฝากลูกนำแน่ละจักโล
ซื้อบักเงาะ
เออ
บักเงาะ บักเงาะโลละ 80 จะจ่ายข่อยยัง 20 บาท
เอ้า ไปทางใดเนาะบาด ทางใดล่ะพ่อเอ้ย
ขออนุญาตครับมื้อนี้
คือคักนะ
สิไปเบิ่งบั้งไฟครับผม
สิไปกับไผ
มื้อนี้สิไปกันกับเพื่อนๆ หลายคนอยู่ครับ มื้อนี้สิไปไล่โดยตรงครับผม
สอดแจ้งที่นอกไปไล่บั้งไฟ
เบิ่งขนาดนี้แล้วก็น่าสิสอดแจ้งครับผม
เอ้ย มาได้บ่น้อ
มาบ่ได้ก็เบิ่งสีสันเอาครับ มื้อนี้ขออนุญาตเต็มที่ครับผม
เอา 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 ขอ
มีแนวหยังแน่นี่จะให้
ข้อยขอคักปานนี้ก็สิให้ไปอยู่ดอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิไปเตรียมของให้ นั่งถ่าคราวหนึ่ง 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 สิไปเตรียมให้ของนั่น
สุดยอดแท้วะเมียวะมื้อนี้วะ ไปแบบเต็มที่ มีหมอลำพร้อม
เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้
เอาเสบียง เอาพายเอา
อีหยังล่ะดิ
กล้วย เอาไปกินกับข้าว มันจะสิบ่เปลือง เอาไอ้กองข้าว
กล้วยประสบภัยบ่ดิ
<laughs> เออ มันแซ่บ มันหวานดีคือหยังน่ะ มันดำซื่อๆ ดอกข้าว เอานี่น้ำ ข่อยสิผูกใส่เอวให้ พุ้น เตรียมพร้อมดีปานหยังเลยนี่ พุ้น
มีน้ำให้พร้อม มีข้าวให้พร้อม
ข้าวก็ให้มีพร้อม อาหารก็มีพร้อม เตรียมพร้อม ไป ไป บัดนี้ไป มันสิสวย มันสิแดด
แน่
เอียงอีก
กล้วยก็ได้
เออ
น้ำก็ได้แล้ว
เออ
ข้าวก็ได้แล้ว
เออ ก็ครบแล้ว ไปติล่ะ บัดนี้หมู่สิถ่า
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งครับผม
เหลืออีหยังอีก ก็ให้เบิดซุอย่างแล้ว
เงินครับผม
โอ้ย สิไปให้ไป ไปแห่งมันมายากเงินยากคำนำอยู่ อู้
เอ้ย ได้หลายแท้ๆ งานนี้
เอา ขารถมาละซื้อบักเงาะมาฝากลูกนำแน่ละจักโล
ซื้อบักเงาะ
เออ
บักเงาะ บักเงาะโลละ 80 จะจ่ายข่อยยัง 20 บาท
เอ้า ถ้ามันสิไปเล่นบั้งไฟมันก็สิได้ซื้อมาให้ลูกตั๊ว บักเงาะข้าวข่อยก็ห่อให้ กับข้าวก็มี น้ำก็มี แนวนี้บ่ได้ซื้อ
เล่นบั้งไฟจะได้นี่
เออ ก็อย่าเล่นหลายติล่ะ เล่นยอมๆ เอาแน่ติล่ะ ก็เล่นทำนั่นละ ต่อทุนทำนั่นก่อน
ค่ารถเพิ่นก็ยังบ่ทันฮอดเด้นี่ ค่ารถ
เพิ่นไว้ก่อน ก็บอกเพิ่นว่ามื้อแลงได้บั้งไฟแล้ว ได้บั้งไฟจังสิจ่าย ไป ไป ไป
โพดโพอีนางเอ้ย บ่ไปหัวมันดอก เออ บ่ไปแล้ว ข้อยบ่ไปแล้ว เอ้า บ่ไปแล้ว บ่พอใจแล้ว 20 บาท ซื้อขี้หมาให้กินก็บ่อิ่ม
ซื้อขี้หมากินก็บ่
ซื้อขี้หมากินก็บ่อิ่ม บ่ไป แยกย้าย แยกย้าย ไป ข้อยบ่ไปดอก
เขาก็ห่อให้ ที่บ่อยากได้เงินหลายอยู่
ข้อยสิเบิ่งอยู่พี้ดอก ข้อยบ่ไป ข้อยสิเบิ่งอยู่พี้ล่ะ
อ๋อ ดีแล้ว เบิ่งอยู่เฮือน ไป ไป ไปเฮ็ดเวียกเถอะ ไป ไป คันเจ้าบ่ไปก็ไปเฮ็ดเวียก ไป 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 ไป